ให้เรารับซื้อแบบนี้นะครับ ผมจะพูดนะครับ คือเราพูดปากเปล่า มันก็เป็นเพียงแค่ลมปากเนาะ
ครับผม
แต่เรามีใบสัญญาการันตีรับซื้อคุณเนาะนะครับ
ครับผม
เพื่อนะครับยืนยันมาตรฐานของเรานะครับ เพื่อส่งต่อให้ลูกให้หลานเนาะ
ครับผม
นะมา สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะต่อ อี พี ที่สามนะครับผม สำหรับ YouTube อ่าเอ้ยสำหรับ Facebook TikTok จะไลฟ์สดอยู่จนถึง อ่าสุดท้ายเนาะนะครับผม วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่ฟาร์มที่สามนะครับ หมู่บ้านสารคามนะครับผม อ่ามาหาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
อันนี้มือจับของเรานะครับ ทั้งห้าฟาร์มนะฮะทั้งห้าฟาร์มนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ มือจับ
สวัสดีครับผมมุดฟาร์มนะครับผม
อ่า คืออันนี้คือ จะ ใครจะเลี้ยงนะครับ คือแบบว่าไม่มีโรงเรือนไม่มีอะไรเนี่ย ผมแนะนำของแกได้เลยนะครับ คือแกจะเลี้ยง อ่าใส่แบบข้างบ้าน
ชายคาครับชายคาข้างบ้าน
นะครับ อ่า ชายคาข้างบ้านท่านใดที่คิดหนักเลี้ยการเลี้ยงหนูนะครับ ฟาร์มนี้คือหมดปัญหานะครับ การเลี้ยงหนูได้เลย คือไม่ขอแค่ลงบ่อเนาะพี่
ครับผม
คือจบปัญหานะครับ โอเคเรา ไปดูการจับหนูแกเลย แกใช้มือเปล่านะทุกท่าน วันนี้ไป
ช่องมีคน
เอาลืมไป
เฮ้ยยัง
มา ดูฟังนี้ด้วยค่อยตรง
มัน
สนับสนุนโดยปลาร้าอุดร ขวดเดียวจบ แซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็ง หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม สด สะอาด ถูกหลักอนามัย ผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.
เพิ่นบ่ใส่ไม้ว่าซั่น
อืม
ของแท้เนาะ
รับประกัน รับประกันหัวบ่
รับประกัน
เอาเดี๋ยวปากกาลืมปากกามาฮะ
รับประกันกัดแน่นอนกัดแน่นอน
ผมเป็นอย่าง
เจ็ด จุดเก้า ไปเลย
มาละมาขอบคุณเลยมามาไม่ต้องจับยากมา
เดี๋ยวแม่นบ่ล่ะ หกจุดเก้าเอาผิด
เก้า
ไป จับเลยจ้า
หมูกระเบื้องให้ย่างดีหนูปูกระเบื้องย่างโป้แล้ว
หนูปูกระเบื้องนะครับ ทุกท่านฟาร์มนี้ ของแท้เนาะ นี่ ด้วยกันนะหนูปูกระเบื้องเด้อพี่น้องเด้อเบื้องเอารถ นะดูครับจับใช้มือเปล่านะครับทุกท่าน โอ้แรงงามเลย ของอะไรมั้งเนาะของผงอ่ะ มีอีกว่าข้างในครับบ่มีเนาะ มีแค่นี้เหรอพี่
นี่แค่นี้เหรอที่เกี่ยวไว้
สองผงก็พอแล้ว
ไม่ยอมลงลงหน่อยด้วยเนาะ
เพื่อไว้ให้พ่อดุลนะ
อือหือ
เดี๋ยว
ตะกี้ทุ่งทุ่งใหญ่กว่านี้นะ
อันเพิ่ง จ้างคนตัดก็เลย ยังบ่ได้อันนั้นปานใด สำหรับ TikTok อย่าปิดกั้นกันนะครับเพราะว่าเราเป็นอาชีพของคนไทยนะครับทุกท่าน เป็นอาชีพของคนไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอาชีพแบบว่า ทำลายร่างกายสัตว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เราเผยแพร่อีกมุมหนึ่งของ ประเทศไทยนะครับผมที่เรา อ่าจะ เอามาเป็นอาชีพนะครับอ่า อยู่มานี่ก็ไม่ต้องยากเลยนะครับเราจับยาวๆกันไปเลยเนาะนะ กรงเดียวกับพ่อสองกรงกับพ่อเนาะ
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวตัวยันมันแน่นนะ
ตัวนี้ก็นานเนี่ยนะพี่นะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเนาะ นี่อีกตัวหนึ่งสองตัว ของแท้เว้ยจับมือใส่มือเปล่าเนาะพี่น้อง สี่อันหกจุดเก้า ของแท้เว้ย อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
ดื้อเหมาะหัวเด้
จำพ่อมันย่านเนาะ อันนี้เราทำมาเพื่อ อ่าให้ มุมมองอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับอ่าเกษตรกรเลี้ยงหนูเนาะนะครับบ่ได้เฮ็ดเพื่อทำลายร่างกายสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้อง มายกมาเลยครับ สูบยาจุ๋ยเห็นว่าเราจับหนูมา อ๋อเดี๋ยวนะ
อืมอืมจับไปให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืม
มาพึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่า ถ้าผมไปเติม ฟาร์มนี้แก เลี้ยงเน้นเลี้ยง รับประทานมากกว่าเนาะพ่อเนาะ ครับ อ่านะครับอันนี้ฟาร์มฟาร์มคุณพ่อดุลค่อยจะเยอะนะครับผมฮะขอบคุณลูกอ่า ที่ติดตามนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่แชร์กันไปเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับ ศูนย์ที่ตั้งนะครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับเรานะครับ เน้นนะครับช่วยเกษตรกรนะครับ อ่า เนี่ยครับจับมือด้วยมือจับหนูด้วยมือเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ ดึงเอาลง
มันเหรียญมันดูไรมันก็อยากบ่อยากกันนั้นมันนี่ครับ
เป็นหยัง
เหรียญก็มันดูไรอันเนาะ
อ๋อบ่อยาก
เดี๋ยวโตนเดี๋ยวโตน
ก็คือเฮาอันเลี้ยงงัวน่ะเนาะครับ เลี้ยงแล้วเราก็ไม่อยากอันนี้ อ่า ตัวนี้เราใช้เวลาจับหนู ประมาณสักเก้านาทีได้นะฟาร์มนี้ บ่โดนบ่โดน สิไปโดนอยู่ฟาร์มพอดุลเนาะนะครับ สิไปโดนอยู่พุ่น แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวถามพ่อก่อน ถามจะครับคือนี่แหละที่ว่าเนาะเรา เราเน้นมาเราเน้นมาครั้งเดียวหลายๆฟาร์มเนาะพ่อ
ครับ
มาครั้งเดียวให้ได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลอย่างนี้นะ ท่านใด มีความคิดเหมือนพ่อดุลอย่างเงี้ย แกเป็นผู้นำเนาะแถวนี้ก็เราจะเลี้ยง คือทั้งหมู่บ้านเนาะพ่อ
ครับ
เลี้ยงทั้งหมู่บ้านนะครับแล้วก็ เลี้ยงแล้วก็ให้เฮามาจับจังซี่นะ
เดี๋ยวเราผมมาอีกตรงเนาะ
เอาเพิ่มบ่ เพิ่มก็เพิ่ม
อัดเลยบ่แน่นนะ
เอาเอาเอา มันไปหลายมือเนาะ
อัดเลยวะ
ฮะ
อัดเลยวะ
อัดเลยอัดจังเลย
มันสิแน่นแน่นโพดบ่
เออมันจะแน่นเกินบ่เนี่ย
โอ้แน่นแน่นแน่นมียังหลายอยู่ตัวนี่
แน่นแน่นแน่น
ครับที่มีหลายอยู่นี่
สามคงอะพอดี อ่าเราเน้นนะครับให้เกษตรกรได้มี อันนี้เลี้ยงหนูนะครับผม มายกมาเลยอ๋อรอครั้งเดียว นะ อ่าต่อพ่อ
ครับ
อ่าความคิดพ่อมานี่เลยมาอยู่นี่ มาอยู่ตรง ความคิดพ่อพอ เป็นอย่างจึงมีแนวคิดแบบว่าอยากเชิญชวนหมู่บ้านสารคามเลี้ยงหนู
มันก็ต้องการอยากมีรายได้เสริมนี่แหละครับ
ครับ
ครับ เพราะเป็น
แล้ว
รายได้เสริมแหน่ก็เป็นอาหารคนนำแหน่
อ่า
ครับ
คือพ่อก็เป็นผู้นำหมู่บ้านแถวนี้เนาะ
ครับ
สารคาม บ้านนี้เริ่มแรก บางคนอาจจะเขามาใหม่แล้วก็ ยังมีพ่อบ่เห็นหู บางคนอาจจะเขามาใหม่ บอกเพิ่นได้ว่า เฮ็ดคือจังไหนจังอยาก อ่ามาเข้าร่วมหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มพ่อ
ผมเองแม่นบ่
ครับ
ผมก็ คิดที่แรกก็คือเจ้าของก็ชอบอยากกินหนูอยากกินหยังนี่นะที่แรกก็ได้ก็
ครับ
อืมบัดทีนี้ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมา
อ่า
มันก็เปิดเบิ่งอยู่ใน YouTube ในหยังนี่แหละก็ว่าเอามันเป็น ธุรกิจเป็นธุรกิจได้อยู่ตั่วนี่ซั้นดอกก็เลยคิดอยากเลี้ยง
ครับ อ่า
ก็เลยศึกษาเบิ่งฟาร์มนั้นฟาร์มนี้ว่าเขาเลี้ยงแบบใดอิหยังประมาณนี้ล่ะครับก็
ครับ
เห็นทางอุดรฟาร์มเพิ่นลงมาใน YouTube ในหยังนี่ก็ได้เปิดเจอก็ได้ลองโทรถามคุยเบิ่ง
ครับ
ก็สนใจก็เลยเอามาเลี้ยงครับ
อ่านะครับ แล้วทีนี้ เลี้ยงแล้วรู้สึก ผิดหวังหรือเสียเสียใจ <laughs> ผิดหวังหรือเสียใจครับอ่า
เลี้ยงแล้วมันก็ส่วนหนึ่งมันก็โอเคอยู่ครับ
ครับ
คันเราดูแลดีแหน่มันก็เออก็พอนั่นอยู่
ไปได้
ครับคันเรา
อ่า
บ่นั่นหลายมันก็ กัดลูกตายแหน่
อ่า
เป็นโรคตายแหน่อิหยังก็มีคือกันครับจ่อยตายจั่งซี้ก็มี
ครับ อ่า
เราก็ต้องเอาใจใส่แหน่ครับผม
ครับ ก็ก็คือ เลี้ยงแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจเนาะ
ครับ
อ่า เรามารับซื้อตลอดนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็สโลแกนเราก็จากรุ่นสู่รุ่นเนาะนะครับ
ครับ
เพื่อส่งต่อให้ลูกฟาร์มให้ลูกหลานต่อไป
ครับ ครับ
เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เฮากับบ่ทิมกันนะฮะ
ครับ
อ่า ก็คืออยู่นี่ก็สิมีมือจับทีมงานหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม นะครับ อ่า มีมือจับด้วยนะครับ ท่านใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์อย่าลืมไลค์ให้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ คุณพ่อต่อไปเป็นฟาร์มของพ่อเนาะสุดท้าย
ครับครับผม
สุดท้ายเป็นฟาร์มของคุณพ่อนะครับ จะเยอะกว่าเพื่อนแน่นอนนะครับ แล้วเหรอพี่ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วมา เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้ยคุณจะหลายบ่ล่ะ
ของแม่พิกุล
สี่สิบสาม
ได้เยอะอยู่ ได้หกสิบ
สี่สิบสาม
อ้าว สี่สิบสามบ่
สี่สิบสามของแม่แก้วสามสิบสาม
น่า รอบนี้น่าจะได้อยู่เกือบสองร้อยโลนะครับ รอบนี้ ได้เยอะอยู่ อันนี้เป็นเป็นที่ดักกุ้งสิครับพ่อ
แม่นครับ
อ๋อ
ของบุตรฟาร์มเขานั่นแหละเขาหากินเก่งหมอนี่
บ่
ครับปลาปู กุ้งหอย
มามายกมา ยกมาเลย ยกมาเลย
ไกลๆว่ามันลำโพง
ว่ามันลำโพง
ขายลำโพงว่า
อ่า
ความตัวใจแย่อยู่
น้ำร้อนนะลูก ขึ้นไปใช่ไหม มาขึ้นเลยมาทางนี้สุดท้าย YouTube โอเคมาทางนี้เพราะไอ้พี่คนไอ้พี่วุฒิ
<laughs> เอาเจอพี่เดินถึงแล้ว
มาสุดท้ายนะพี่เป็นยังไงครับเราเป็นทีมงานร่วมทีมงานเราร่วมเป็นลูกฟาร์มเรารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าสั่งมากอะ
ครับ
แบบมีหนูมีหยังอะทั่วเอิ้นกันก็มาครับมาหยังกันครับ
ครับผม
ครับผม
แนะนำนะครับว่าผู้ใดเริ่มอยากเริ่มเลี้ยงใหม่ ต้อง แนะนำจังไดว่า ต้องเริ่มจังไดแบบว่าบ่มีโรงเรือนคือพี่นี่
อืมก็ถ้าแม่นบ่มีโรงเรือนก็นำชายคาบ้านนี่ก็ได้ครับนำชายคาบ้าน
อ่า อ่า
เอาขอบเอาหยังวางตามเฮ็ดชายคานี่ครับ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดเป็นบล็อกเพื่อเป็น บ่อขุนบ่อหยังเขานะครับ
อ่าครับ
ครับผม
ก็คือมันจะมีผู้กับเมียเนาะคนละฝั่ง
ครับผม
อ่านะครับผม โอเคครับสุดท้ายนะครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มถ้าอยากเป็นทีมงานอยากให้เรารับซื้อแบบนี้นะครับ ผมจะพูดนะครับ คือเราพูดปากเปล่า มันก็เป็นเพียงแค่ลมปากเนาะแต่เรามีใบสัญญาการันตีรับซื้อคุณเนาะนะครับ
ครับผม ครับผม
เพื่อนะครับยืนยันมาตรฐานของเรานะครับ เพื่อส่งต่อให้ลูกให้หลานเนาะพี่นะสุดท้ายหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มก็ขอตัวลาสำหรับคลิปนี้นะครับใน
ครับผม
YouTube แต่ TikTok Facebook ยังไลฟ์สดอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ครับ
สนับสนุนโดยปลาร้าอุดร ขวดเดียวจบ แซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็ง หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม สด สะอาด ถูกหลักอนามัย ผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.